นั่งลงพี่เพลินนั่งคู่แล้วมันนั่งอย่างนั้นได้ยังไงอะ มันก็ไม่สวยดิออกมานี่ออกมานั่งข้างๆน้องเร็วๆพี่เพลินน่ะแบบนั้นมันไม่สวย มันสวยเหรอ จิ๋วจิ๋วมานี่อ้าวเก็บใบไม้อีกแล้ว จิ๋ว นี่มานั่งลงจิ๋วนั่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 งลงจิ๋วนั่งลงกับพี่เพลินก่อนอ่ะนั่งคอยคอยจิ๋วคอย โอ้ยพาเพลินอ่ะคอยคอย คอยหนึ่ง สอง สามคอยเก่งเก่งเก่งมากโอเค ไงฮะเห็นผักไม่ได้ดู นี่คอยนะอย่าเพิ่งโดดลงมานะอย่าเพิ่งโดดขึ้นมานะคอยเดี๋ยวเด็ดให้ อ้าวจิ๋ว เดี๋ยวแม่มือเดียวลูก พี่พรถอยเลยได้ไหมลูกนั่งลงดีๆ จิ๋วคอยจิ๋วคอย เก่งเก่งพี่เพลินคอย คอย อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งสุดท้ายเนี่ยพี่น้องได้เท่ากันนะคะ ไม่มีการลำเอียงทั้งนั้นลำเอียงลำตรง เก่งมากไปเดี๋ยวรอป้ามา โอ๊ย อะไร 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 ฮะแม่พี่เพลินไปอาบน้ำฮะจิ๋วก็อาบแล้วเมื่อวานนี้จิ๋วก็ต้องรอ จะมาข้ามควรอะไร ยังเมื่อวานจิ๋วก็ได้ไปว่ายน้ำนะ วันนี้ให้พี่เพลินเขาไปมั่ง รู้เปล่า นั่งลงจิ๋วนั่งลง ให้พี่เพลินเขาไปอาบน้ำทำตัวหอมๆเหมือนจิ๋วบ้างเข้าใจไหมลูก ข้ามควรอยู่นั่นแหละ ข้ามควรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่เพลินเขากลับเองแล้วเขาแค่อาบน้ำเขาไม่ได้ว่ายน้ำเข้าใจ หอมจังเลย อาบน้ำแล้วหอมจังเลย โอ้ ไปรับกลับบ้านแล้วค่ะน้องรอแล้วลูกน้องวีดวีดเลยเนี่ย โอ้ยจี ไปนั่งรอก่อนขนมไม่ได้เอามาไปกินที่บ้านพร้อมน้องนะ เข้าใจป่ะเข้าใจไหมคะ ไม่ต้องหน้างอ สวยมากไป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 เร็วเร็วเร็ว ไปไหนไปไหนเอาไงไปหาป้าเปล่าหาป้าเปล่าเอ้ย เอาละหาป้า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  เร็ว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  ยังไงยังไงยังไง โอ้โอ้โอ้ลูกสาวโอ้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 ลูกสาวอาบน้ำแล้วคือโอ้ย แม่ไม่ทันน่ะ อะไรอ่ะ อาบน้ำแล้วคึกเหรอ อาบน้ำแล้วคึกเหรอ อาบน้ำแล้วคึกเหรอคึกคักคึกคัก อ่ะไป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 หาน้องไปหาน้องพี่น้องพี่เพลินมาแล้วลูกไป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  เร็ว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  อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดเท้าก่อนแม่เช็ดเท้าก่อน โอ้ยอาบน้ำแล้วคึก เดี๋ยวเช็ดเท้าเช็ดเท้าแล้วให้ขนม เพื่อนนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะเข้าว่ายน้ำ เดี๋ยวจิ๋วรออ่ะอันนี้ของจิ๋ว <laughs> อันนี้ค่ารอ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคใช่ไหมคะ ต้องไม่กวนป๊านะคะ ให้ป๊าอาบน้ำก่อนให้ป๊าเขาพักผ่อนเขาไม่ไหวเลยเห็นไหมเขานอนแล้วเขาจุกท้อง เออรู้ป่ะเขาปวดหัวเนี่ยเขาไม่สบายแล้วนะซวยแล้วเราทำไงอะป๊าไม่สบายทำไงอะใครขับรถพาป๊าไปหาหมออะ เออ ลุงเล็กก็ไม่อยู่ด้วยใครขับพาเพลินขับได้ไหม พาเพลินขับได้ไหมคะ ขับรถเป็นไหมขับรถเป็นไหม งงพาเพลินงง เพลินงงอะไรเนี่ยพ่อแม่ให้สวัสดีนะเลียปากแผลบๆเลยแม่ไม่ได้ให้ขนมนะ เข้าใจไหมคะจิ๋วลุกมาหาแม่ก่อน ไม่ต้องเข้ามาใกล้ลึกไม่ต้องเข้ามาลึกนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆโอ้ยคนสวยเนี่ยให้ดูพี่เพลินหน่อยจะบอกว่าถ่ายแต่จิ๋ว ถ่ายแต่จิ๋วถ่ายพี่เพลินหน่อย โอ้ยพี่เพลินคนสวยตัวหอมอาบน้ำมาแล้วหอม เห็นไหมสวยจะตายป้าไปนอนรอป้าไปนอนรอป้านะไปนอนเดี๋ยวแม่ไปดูป้าก่อน ดื้อเหรอ ไหนดื้อเหรอ เด็กดื้อเหรอ เนี่ย คืนนะไม่เอาคืนนะ ดื้อหันษาดื้อ บีบจมูกเลยบีบจมูกบีบจมูกพี่เพลินพี่เพลินพี่เพลินมานี่หน่อยดิพี่เพลินมาหาแม่ก่อน พี่เพลินคนสวยมาแล้วคนสวยมา เห็นไหมรู้ตัวเองสวยเห็นไหมพี่เพลินคนสวย หอมอาบน้ำแล้วหอมโอ้ยเด็กสวย ป้าไม่สบายไม่ไหวแล้วป้า ให้ป้านอน น่าจะอาหารเป็นพิษทุกคนเมื่อเย็นนี้ไปกินก๋วยจั๊บกันมา น่าจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษแหละ เนาะเนาะเนาะ อย่าไปกวนป้านะงั้นนอนเฉยๆนะไม่กวนป้านะ ไหนลุกไปรอที่คลังเร็วอึ๊บไปรอไปยืนรอนะไม่ต้องหยิบนะเดี๋ยวแม่หยิบให้ มา มา เดี๋ยวยังไม่ต้องหวัดดีเดี๋ยวอาจิ๋วอ่ะจิ๋วอ่ะอาจิ๋วหวัดดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่เอาให้น้องก่อนอ่ะไปแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวแม่ไปดูเอายาดมให้ปลาก่อน ดูความร้ายกาจของมัน นี่ไปกวนปลาเขาทำไม ปลาจะเป็นลมอยู่หรือลูกลงมา เออ เออ ย้องกระแยงพี่เพลินนะพี่เพลินแท้อะไรอะแท้น้องลาเหรอ แล้วจิ๋วมานั่งข้างๆแม่นะไปแย่งพี่เพลินเขาทำไม นิสัย จิ๋วว่า น่ะดูมัน ก็ขึ้นมาซะ เออไม่ให้หรอกไปนั่งดีๆ ไม่ให้หรอกเด็กดื้อ เดี๋ยวส้มติงมันเกี่ยวหน้าอีก เด็กดื้อ หยุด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 